สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับภัยพิบัติทางธรรมชาติภูเขาไฟชิเวรุตเมืองอูสแคว้นคัมชัตกา ประเทศรัสเซียปะทุเมื่อวันที่ 11 เมษายน 2566 สาเหตุนะคะดวงลาวาของภูเขาไฟมีความร้อนที่สูงมากในช่วงเวลากลางคืน แสงจากดวงลาวาจะส่องสว่างเห็นได้ชัดเจน และมีเถ้าถ่านที่มีความร้อนถึง 1,000 องศาเซลเซียสไหลหลากลงมาตามลาดเขาสถานะเช่นนี้ทำให้ต้องเฝ้าระวังว่าอาจเกิดการระเบิดอย่างเฉียบพลันได้ค่ะ
ผลกระทบนะคะ ส่งผลให้มีเถ้าถ่านภูเขาไฟจำนวนมากปลิวมาปกคลุมพื้นที่ที่เขตคิวชิและลาโซ ที่อยู่ห่างจากภูเขาไฟราว 156 กิโลเมตร โดยที่หน่วยงานการป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ เตือนว่า มีเขตตั้งถิ่นฐานอีกอย่างน้อย 4 เขต ที่อาจได้รับผลกระทบจากการปะทุ พร้อมเตือนให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากขณะอยู่นอกอาคาร บ้านเรือนเพื่อป้องกันผลกระทบด้านสุขภาพ แต่ยังไม่มีความจำเป็นต้องอพยพออกนอกพื้นที่ค่ะ ส่วนการป้องกันนะคะ ติดตามประกาศเตือนภัยจากเจ้าหน้าที่ค่ะ แล้วก็ ติดตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ
กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ